สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำผ้าคลุม ศีรษะกันนะคะ อุปกรณ์ มีไหมพรม เข็มเก็บงาน แล้วก็ เข็มโครเชต์นะคะ เบอร์ สองจุดห้า นี้เราเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเริ่มที่โซ่สี่นะคะ ถักโซ่ขึ้นมาสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พันหัวเข็มนะคะ แทงลงในโซ่ที่หนึ่ง จะได้สามห่วงบนเข็มนะคะ ปลดออกทีละสอง หนึ่ง ปลดออกทีละสองนะคะ เราจะถัก F ทั้งหมดห้าครั้ง รวมโซ่ก็เป็นหกนะคะ สอง แทงลงช่อง แทงลงช่องเดิมนะคะ แล้วก็ปลดออกทีละสอง สอง สี่ ห้า อีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รวม โซ่สามเราจะได้หกครั้งนะคะ ก็โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พลิกกลับนะคะ พันหัวเข็ม ลงช่องเดิม แถวนี้เราจะได้ ทั้งหมดเจ็ดหลักนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ F ลงในช่องถัดไป ระหว่าง F จะมีโซ่หนึ่งขั้นอยู่นะคะ โซ่หนึ่ง จะได้ออกมาอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้ได้สอง สี่ หก ในหลักสุดท้ายเราจะทำ F สองครั้งในช่องเดียวกันนะคะ แถวนี้เราจะได้ทั้งหมดเจ็ดหลัก สอง สี่ หก เจ็ด แถวต่อไปนะคะ โซ่สี่ค่ะ ทุกแถวจะขึ้นด้วยโซ่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พลิกกลับค่ะ ลงช่องเดิม โซ่หนึ่ง ลงในหลักถัดไป โซ่หนึ่ง พอมาถึงริมนี้นะคะ แทงลงในหลักที่สามนะคะ ที่เราขึ้นโซ่มาไว้สี่ แล้วแทงขึ้นมา แล้วก็โซ่หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งลงในช่องเดิมนะคะ แถวนี้เราจะได้ เราเพิ่มหัวท้ายนะคะ สอง สี่ หก แปด เก้า แถวนี้เราจะได้เก้า แถวต่อไปก็เหมือนกันนะคะ เราจะเพิ่มหัวท้าย โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พลิกกลับค่ะ ผ่านหัวเข็มแทงลงช่องเดิม แล้วก็โซ่หนึ่ง พอมาถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราจะทำ F สองครั้งในช่องเดียวกัน อันนี้ครั้งแรกทำไปแล้วนะคะ โซ่หนึ่งแล้วพันหัวเข็ม ลงช่องเดิมค่ะ นี่ มันจะค่อยๆขยายขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เพิ่ม หัวท้ายนะคะ พอโซ่สี่ขึ้นมาแทงลงช่องเดิม แล้วก็พอหลักสุดท้ายก็แทง ถักสองครั้งในช่องเดียวกันนะคะ ถักมาถึงแถวสุดท้ายนะคะ ถึงขนาดที่เราต้องการแล้ว ถักมาทั้งหมด ยี่สิบสอง แถวนะคะ ถักขนาดตามที่ต้องการได้นะคะ ไม่ต้อง ถึง ยี่สิบสอง แถวตามตัวอย่างก็ได้ ถักไปวัดไปก็ได้ค่ะ จะได้รู้ขนาดที่ต้องการ เสร็จแล้วออกมาประมาณนี้นะคะ นี่เราจะมาใส่ ขอบด้าน ใส่ ขอบนะคะ เราจะเริ่มจากสายก่อนนะคะ ขึ้นโซ่สี่สิบ บวกหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สิบแล้วนะคะ จับตรงสี่สิบไว้ก็ ถักโซ่ไปอีกหนึ่งนะคะ แทงลงตรงโซ่ที่สี่สิบ แล้วก็ถัก X กลับมาค่ะ ถูกช่องเลยนะคะ อันนี้สายก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ อันนี้อันที่สี่สิบก็เราก็ ซีตรงนี้เลยนะคะ ซีหลักถัดมาเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มแทงลงช่องเดิมค่ะ เราถัก F สองครั้งนะคะ รวมโซ่ก็เป็นสาม แล้วก็ C ลงใน ช่องนี้เลยค่ะ แล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มแทงลง ปลดทีละสองนะคะ ทำสองครั้ง นะคะในหนึ่ง ในหนึ่งช่องจะมีอยู่สามขานะคะ อันนี้โซ่สาม เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง แล้วก็เอามาสี่ลงตรงนี้ ส่วนความยาวของสายที่จะมัดนะคะ เอาตามขนาดศีรษะ ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำตามตัวอย่าง หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม แทงลงนะคะ ขนาดก็เหมือนกันนะคะ ปรับ กว้างยาวได้ตามขนาดศีรษะตัวเองได้เลยค่ะ สี่ลงในช่องถัดมา สี่ จะได้ขอบออกมาประมาณนี้นะคะ อันนี้เรามาถึง ปลายแล้วนะคะ ตรงด้านนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ลงในช่องนี้นะคะ แล้วก็สี่ขึ้นมา แล้วโซ่สามหนึ่ง เราจะทำในช่องนี้ทั้งหมดหก หกครั้งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า เรา รวมโซ่ก็เป็นหกนะคะ สอง สี่ หก แล้วเราก็ถักโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ขึ้นมาค่ะ อันนี้ถ้ารวมสองข้างเลยก็คือจะมีในนี้จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ ขึ้นโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็แทงลงในช่องเดิมค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็มาซีในหลักถัดไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม เอฟ สองครั้ง แล้วก็สี่ค่ะ นะคะ จะได้จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ตรงปลาย อันนี้ถึงล็อกสุดท้ายแล้วนะคะ สี่แล้วก็โซ่สี่สิบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สายรัดปรับความยาวตามขนาดศีรษะได้เลยนะคะ พอครบสี่สิบนะคะ ซีลงช่องนี้ค่ะ ซีขึ้นมา แล้วก็ถักโซ่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตัดไหมเลยค่ะ ตัดไหมแล้วก็เก็บไหมนะคะ นี่ค่ะ จะได้ออกมาอย่างนี้ค่ะ สายก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เราจะเริ่ม เวลาเริ่มต้นเราเริ่มจากตรงนี้ก่อน เราสามารถปรับขนาดได้ตามต้องการเลยนะคะ จะขยายขึ้นไปเรื่อยๆ ถักไปวัดศีรษะตัวเองไปด้วยก็ได้นะคะ ปรับขนาดตามที่เราต้องการได้เลย อันนี้ก็จบ ผ้าคลุมศีรษะ ลายนี้นะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ